ใครฟังและเข้าใจหรือไม่เข้าใจยังไงบ้าง เมื่อวานเข้าใจไหม เข้าใจนะ เข้าใจว่าอย่างไร
เข้าใจว่าเราอยู่ปัจจุบัน
ดังๆดังๆ
เราเข้าใจว่าเราอยู่ปัจจุบันแล้วเราจะ อ่าเมตตาโดยอัตโนมัติ
เออ ตอนนี้เมตตาอัตโนมัติที่มันอัตโนมัติได้เนี่ย เราทำใจยังไงมันถึงอัตโนมัติ
เอ่อเราเห็นทุกคนสำคัญเท่ากันครับ
หืม
เอ่อทุกคนสำคัญเท่ากันครับ
ทุกคนสัมผัสฮะ
เอ่อห่วงโซ่ที่ที่หมุนนะเจ้าค่ะหลวงพ่อที่หลวงพ่ออธิบาย
คือทุกคนน่ะ ก็เป็นไปตามนิสัยวาสนาของเขาแหละ
เจ้าค่ะ
นะ ทุกคนก็เป็นไปตาม นิสัยวาสนาของใครของมันอยู่นั่นแหละ แต่ ทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองตรงนั้นให้ดีที่สุด เมื่อทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองตรงนั้นให้ดีที่สุด ห่วงโซ่มันก็จะทำงาน หรือระบบนิเวศมันก็จะทำงาน แต่ไม่ใช่ว่า ทุกคน มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันไม่เกี่ยว นะ เข้าใจไหมตรงนี้
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เออตัวใครตัวมันเลยเป็น ตรงนี้แหละที่หลวงตาใช้คำว่าพอ คือพอที่ไม่ต้องไปเพ่งว่าคนนู้นทำถูกคนนี้ทำผิด
ไม่ได้เกรงใจ
คนนั้นพอใจคนนี้ไม่พอใจไม่เกี่ยวเลยทุกคนเป็นไปตามนิสัยวาสนาของแต่ละคน แต่ทุกคนมาประกอบกันแล้วก็เป็นเหมือนโซ่จักรยาน ที่ทำให้โซ่จักรยานหรือโซ่หรือมอเตอร์ไซค์เนี่ยเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ เพราะฉะนั้นเรานั่งกันอยู่เนี่ย เราไม่ต้องว่าเราต้องทำให้คนนี้ทำเป็นหน้าที่ทำแล้วพอเป็นที่พอใจแก่เรา หรือไปทำให้คนนี้เป็นที่ไม่พอใจแก่เรา คือทุกคนก็ เป็น factor หนึ่งที่ทำอะไรก็ทำไป ให้ดีที่สุดในตรงนั้นก็แล้วกัน พอเข้าใจไหมเนี่ยมันถึงกับว่าพอพอคือใครมาจากใคร เราคนมองพอของทุกๆคน ก็ไม่เหมือนกัน ก็เขาพออย่างนี้ ก็คือหมายความว่าเขามองเห็นระบบนิเวศตรงนี้พอเอางี้เรายกตัวอย่างให้เห็นชัดๆช่อดอกไม้ที่เป็นกรรมที่เราให้ของฝันแต่งงาน ให้ของฝันแต่งงาน ช่อดอกไม้ที่ให้เป็นของฝันแต่งงาน หรือ ช่อดอกไม้ที่เราปักอยู่ในแจกันที่เราจัด เนี่ยเราจัดอย่างเงี้ย เป็นช่อดอกไม้เนี่ย เห็นไหม มันมีความหลากหลายอยู่ในนั้น
บอกแล้วค่ะ
มันมี ดอกกุหลาบก็ได้ ดอกอะไรแล้วแต่ ดอกไม้ต่างๆ แต่รวมกันแล้วเป็นไง สวย แต่ถ้าทุกดอกมันเหมือนกันหมดอะ ทุกดอกมันเหมือนกันหมดล่ะ มันก็มองจืด เข้าใจอย่างแจกันดอกไม้เนี่ย มันจะต้องหลากหลาย แม้กระทั่งเอาดอกหญ้าเข้าไปประดับ ถ้ามันเข้าที่เข้าทางตรงนั้น มันก็สวย ดอกหญ้าเขาก็ทำหน้าที่ดอกหญ้าของเขา ใบเตยก็ทำหน้าที่ของใบเตย เห็นมันหลากหลาย แต่รวมแล้วแจกันนี้ออกมา
สวยงาม
สวยงาม นี่คือระบบนิเวศที่มันลงตัว แต่ถ้ามีใคร ดัดจริต อุ้ยดอกหญ้าไม่มีค่า เอาออก เอาดอกอื่นใส่ จนกระทั่งมันไปเหลือเป็น เป็นไปตามที่คนนั้นปรารถนา มันก็จะออกความจืดชืดออกมา พอเข้าใจไหมเนี่ย และไอ้ธรรมชาตินี้ระบบนิเวศเนี้ยมันเป็นแบบนี้ ที่เรามาอยู่เนี่ย โอ้ยมันเย็นสบายน้ำไหล นะ เราก็มาดูดิเนี่ย ยุงแต่ยุงก็มีพอให้รำคาญ เสียงนกก็มี เสียงไก่ก็มี พอให้รำคาญ เห็นไหม มันจะมีสิ่งที่เราพอใจก็มี มีสิ่งที่เราไม่พอใจก็มี ถ้าเราอยู่ใน ตั้งใจอยู่ตรงความไม่พอ แต่เราตั้งใจลงมาพอ เออ ดีแค่นี้แล้วว่ะ ไอ้นี่ก็แค่นี้แล้วว่ะดีแล้ว ไอ้ตรงนี้ก็แค่นี้แล้วว่ะดีแล้ว ก็ดีหมดรอบตัว แล้วเมื่อเห็นว่ามันดีหมดรอบตัว พอ คือพอสภาพของ ธรรมชาตินี้ หรือระบบนิเวศอันนี้ แต่ทุกคนดีเท่ากันไหม ไม่เท่า เห็นไหม มันไม่เกี่ยวว่าดีเท่ากันเลย แต่ ตรงเนี้ยพอเห็นระบบนิเวศเท่ากัน แล้วก็ไม่ไปพอของคนมอง คนนี้มอง แล้วไม่ไปแตะไปต้องไปดัดจริตกับมันอีก พอตรงนี้แหละ สวยงามในใจของคนคนนี้ คนนี้เขาพอ คนนี้ก็พ้น เข้าใจนะ แต่ไอ้แจกันทั้งหมดไม่ได้พ้น นั้นแจกันนะจะพ้นก็ใครเป็นดอกในแจกันก็ทำตัวเองให้มองเพื่อนให้พอ พอก็พ้น ถ้าไม่พอก็ไม่พ้น มันอยู่แค่นี้เอง ตกลงในระบบนิเวศทั้งหมดเนี่ย ถ้าเราพอเราก็พ้น พอพอแล้วเป็นไง เราจะเห็นเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกเนี่ย เป็นดอกนู่นดอกนี่อะไรรวมกันเนี่ย เขาก็ทำหน้าที่ของเขาเต็มที่แล้ว เราก็สามารถอนุโมทนา ความเมตตาที่เกิดขึ้น กับเขาเหล่านั้น มันเลยออกมาจากใจ มันไม่มีธุระอะไรที่ไปดัดแปลงเขา เขาทำได้แค่นี้ก็พอแค่นี้ เขาทำได้ทำได้แค่นี้ก็พอแค่นี้ เขาจะว้าแหว่งแค่นี้ก็พอแค่นี้ แต่บนความว้าแหว่งบนความเต็มที่บนความไม่เต็มที่เมื่อมัดรวมกันแล้ว ระบบนิเวศนี้มันสวย เราในฐานะที่มองภาพรวม เออมาลงตัว เราก็พออย่างนี้ เราก็พ้น แต่ไม่ได้ลงไปปีกย่อยไปจัดคนนู้นจัดคนนี้จัดคนนั้น นั่นเราจะไปจัดการโลก เมื่อเราจะไปจัดการโลก เราก็เลยไม่จบ ดูที่เมื่อเราพอ เราเออทุกคนก็เหมือนกับเป็นทีมเดียวกันหมด เมื่อเราพอกับสิ่งเหล่านั้น พอหมด พอใจหมดแล้ว แค่เออ แค่ได้แค่นี้ก็พอ ทำได้แค่นี้ก็พอ ใครทำได้แค่ไหน ก็พอแค่นั้น เอ้ย มาทางนี้ไง ข้างหน้านี่ไงเรา เนี่ย เมื่อใจเราพอกับสิ่งแวดล้อมทั้งหมด ไม่ไปแตะต้อง เพราะในแจกันนี้ที่ประกอบด้วยอาจจะเป็นดอกหญ้าด้วยซ้ำไป เราก็ไม่ไปแตะต้อง ก็มันอยู่ตรงมุมนั้นมันทำให้แจกันนี้สวยก็พอแล้วอะ เมื่อพอหมดแล้วเราก็จะไม่มีหมดหน้าที่ ความพอใจไม่พอใจจะไม่เหลือ เห็นยัง ไม่มีความพอใจและไม่พอใจ มีแต่เออพอ พอกับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็มีความเห็นดีเห็นงามกับเขาเหล่านั้น คือเป็นทีม ความเมตตาก็จะออกมาโดยอัตโนมัติ ความเมตตากับเขาแล้วเมตตาทั้ง ทั้งแจกัน ทั้งสมาชิกที่ในจิ๋วแจกันนะ เราเมตตาทั้งหมด เมื่อเราเมตตาทั้งหมดเป็นอัตโนมัติ ถามว่าเราต้องเค้นเมตตาออกมาไหม เออเนี่ยเราเมตตาทั้งหมด เมื่อเราไม่ต้องเค้นเมตตา เมตตามันไหลออกมาเอง อัตตาเราก็จะหายไป ความเป็นตัวเป็นตนเราจะหายไป เมื่ออัตตาหายไปตรงนี้สังขารมันดับนะสังขารมันจะดับ เมื่อสังขารดับมันก็เข้าสู่อวิชชา ตกลงเราก็จะเห็นภาพรวม ธรรมชาตินี้เอออย่างเงี้ยสวย แต่ถ้าภาพรวมธรรมชาตินี้กำลังวุ่นวาย เราก็หลีกเล้นไปหากลุ่มที่มีธรรมชาติที่ดี คือจะต้องไปแสวงหาหาที่เรียกว่าสัปปายะแก่ตัวเอง แต่ไม่ได้ไปแก้ไขตัวธรรมชาติ เพียงแต่ไปแต่งเติมนิดหน่อยตอนเริ่มต้น สอนหรือให้ความรู้ เมื่อสอนและให้ความรู้ เขาเหล่านั้นก็ค่อยๆกลมกล่อม รวมกันเหมือนกับให้ความรู้ว่าเอาอย่างเราดอกไม้นู้นมาแซมตรงนี้หน่อยสินั่นก็แซมตรงนี้เราจะทำช่อดอกไม้ เมื่อทำช่อดอกไม้ลงตัวแล้วเราก็ปล่อยให้เขาเป็นไปตามธรรมชาติของเขา เห็นไหมพอพอเราพอหมดเราไม่มีความ พอใจไม่พอใจก็ไม่มีเราวางหมดทุกอย่างแล้ว ความเป็นปัจจุบันเราอยู่กับปัจจุบันปัจจุบันมันก็ปล่อยตรงเนี้ย ก็พอหมดทุกอย่างแล้วเออพอหมดแล้ว ธรรมชาตินี้ ปัจจุบันมันยังปล่อยเลย ต้องปัดปล่อยปล่อยปัจจุบันคือมันปล่อยลม แต่ตอนที่เราวางสุขคืนทุกข์ คืนใจให้กับตัณหา ตรงนั้นเราทำตรงนั้น ใจมันจะปล่อยความคิดความปรุงเหลือแค่จับอยู่กับลม ซึ่งเป็นปัจจุบัน แต่พอเข้าประโยคนี้ปั๊บเห็นทั้งหมดเนี่ยดีแล้ว ไม่ไปปรุงแต่งเห็นพอ พอกับทุกคน ทุกคนไม่ใช่ทุกคนเข้าพระอรหันต์ได้หมด คนที่มองเห็นไม่ไปแตะต้องไม่ไปดัดแปลงคนนั้นเข้า นั้นตัวคนเหล่าสมาชิกที่อยู่ในนั้นก็ไปสร้างสังคมตัวเอง แล้วก็ตัวเองก็จะเข้าให้พอ แต่ถ้า ระบบนิเวศตรงนี้ที่ เราเรารวมมัดเป็นช่อดอกไม้แล้วเราพอแล้วเห็นดีเห็นงามด้วยแล้วก็พอด้วยก็เข้ากันเป็นทางเลย แต่ถ้าดูต้องดัดแปลงยังต้องแต่งตรงนู้นแต่งนี้ก็จะเกิดความพอใจไม่พอใจ เห็นไหมมันก็จะเบียดกันไปเบียดกันมาอย่างนี้แหละ ก็ไอ้คนนู้นไม่ถูกต้องแก้อย่างนั้นคนนี้ถูกต้องแก้อย่างนี้ต้องมีการประชุมเพื่อแก้ไขคนนู้นคนนี้นี่ไม่พอ เออ แล้วถ้าพอก็ปล่อย มันก็อยู่ที่ แล้วเราพอแล้วก็มันก็ต้องมีอ่ะ ก็ทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองแต่ช่อดอกไม้รวมกันตรงนี้ ในในสายตาของคนจัด พอใจแล้ว พอ จากการนี้เราพอใจแล้ว พอสำหรับเราแต่ไม่ก็ไม่พอสำหรับคนอื่นคนอื่นที่เสียบอยู่ในแจกันมองว่าไม่พอกับตัวเอง ก็ไปจัดแจกันใหม่ของตัวเองสิ พอเข้าใจไหมเนี่ย เออ เมื่อเป็นอย่างนี้มันก็จะไม่มีเรื่อง เห็นไหมล่ะ ก็เราเพราะการภาวนาคือเอาเราเข้าสู่มรรคผลนิพพาน ก็คือเราพอปั๊บเนี่ยเราก็มองเห็นทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่แล้ว เมื่อทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่แล้ว เราก็เลย ไม่มี ราคะไม่มีโทสะ ไม่มีโมหะไม่มีอะไรกับ แจกันดอกไม้อันนี้ มีแต่ความเห็นความสวยงามที่เขาประคับประคองซึ่งกันและกัน แต่ในการที่เขาประคับประคองซึ่งกันและกันเขาก็มีเบียดกันมั่ง ปีนป่ายมั่งมึงหลบหน่อยกูจะขึ้นอะไรอย่างนี้มันต้องมี ก็เรื่องของเขาเพื่อการจัดตรงนั้น
เออ ดี
มันก็เป็น นวัตกรรมอันหนึ่ง
ใช่
เออ แต่ พอเราพอไปแล้วเราก็ลืมหมดเรื่องของเรา แจกัน ดอกไม้หรือช่อดอกไม้ที่มี กระดาษขาวห่ออย่างสวยงาม คนไหนถือคนนั้นเขาพอตรงนั้น ถ้าไม่พอก็ยังต้อง ต้องเอาดอกนู้นมาใส่หน่อยดอกนี้มาใส่แต่ถ้าเห็นแล้วอุ้ยสวยว้าวอยู่ตัวเองเขาพอของเขา เมื่อพออย่างเงี้ย เมตตากับเห็นดีเห็นงามกับดอกไม้ทุกดอก มันก็จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เมื่อเราเห็นดีเห็นงามกับดอกไม้เนี่ยเพราะเขาทำหน้าที่เป็นห่วงโซ่เป็นข้อโซ่แต่ละข้อแต่ละข้อ สมบูรณ์แบบเต็มที่ของเขาแล้ว ตัวเท่าหนูก็ทำงานแบบหนู ตัวตัวเท่ายักษ์ก็ทำงานแบบยักษ์ ก็ทุกคนก็ทำหน้าที่ ของตัวเองหมดแต่รวมแล้ว ระบบนี้ขับเคลื่อนได้
แต่ถ้าหนูแต่ทำงานเหมือนยักษ์
เต็มกำลัง
แล้วก็เต็มกำลังของใครของมัน แค่นั้นแหละเราก็จะ เออ มองแล้วมีความเมตตามองไปไหนเลยยิ้มได้หมดไก่ร้องไก่วิ่งเล่น เออก็ยังไอ้หนู ทักหมาทักแมวมันทักได้หมดเพราะมัน เมตตาไปหมดไง เพราะว่า ทั้งหมาทั้งแมวทั้งสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ประกอบมาเป็น ช่อดอกไม้ช่อ ทุกคนก็ทำหน้าที่ตามฟังก์ชันตัวเอง แต่โดยธรรมชาติมันคุมกันจน ทุกคนอยู่ใน อยู่ในกรอบ ที่มีความพอดีแล้วเมื่อมีความพอดีอย่างนี้ เมตตาอัตโนมัติ เราไม่ต้องเค้นเลยต้องไปอย่างโน้มเมตตาต้องไปหาเมตตาเออ เราก็จะยิ้มแย้มให้แก่กันเป็นสุขเป็นสุข เราเดินเห็นไก่เห็นหมาเห็นแมวเราต้องน้อมเมตตาไม่ แม้กระทั่งมดไปอยู่ในถ้วยอ้าวเฮ้ยมึงไป หาที่อื่นอยู่ที่กูเทน้ำร้อนไปมึงตาย มันออกมาอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้ตั้งตั้งต้องตั้งใจเมตตา เมตตามันออกไปเอง เนี่ยเมตพอเมตตามันออกอย่างเงี้ย เมตตามันออกไปอย่างเงี้ย เมื่อเมตตาออกอย่างเงี้ยอะไรหายไป ฮะ
ตาทุกคน
อัตตามันจะหาย คือสังขาร มันหายไปเลย เราไม่ได้ไปดับสังขาร สังขารหายเพราะเมตตาอัตโนมัติมันทำงาน เมื่อสังขารดับมันจะเหลืออะไร มันก็เข้าสู่อวิชชา มันก็จะว่างเข้าไปเลย ว่างคราวนี้ก็ถ้ามองดูลักษณะตัวเองก็ เฮ้ย ที่แรกมันจับลมอยู่กับปัจจุบัน นี่มันหายไปเลย มันไม่จับลม อ่ะลองทำดู
มันจะเป็นอัปปนาเหรอคะหลวงพ่อ
ฮะ
ตรงนั้นเป็นอัปปนาหรือเปล่าหรือเลย
ไม่ต้องไปเทียบภาษางั้นเดี๋ยวยุ่งตาย ก็ตรงนี้เป็นความที่สบายที่สุดของเรา ก็ปล่อยเลยไม่ได้แบกอะไรแล้ว ไม่ใช่อัปปนาไม่อะไร ตรงนี้แหละเขาเรียกว่าพระอรหันต์ดิบละ ดับสังขาร เพราะว่าอวิชชาปัจจยาสังขารา เมื่อดับสังขารแล้วมันก็เข้าอวิชชา อวิชชาก็เลยดับไปด้วย เป็นวิชา ก็นี่ไงพระอรหันต์ จะไปเถียงอะไรก็พระพุทธเจ้าบอกแล้ว อวิชชาปัจจยาสังขารา ทีนี้ พอเราดับสังขารโดยไม่มีผู้ดับมันไม่มีสังขารซ้อนมา สังขารมันดับหมดนะ ดับหมดด้วยความเข้าใจที่มันลงตัวกับระบบนิเวศ วิชาก็เกิด แล้วมันจะเข้ากับคำสอนของท่านตรงนี้ คือเวลาจิตมันลงไปแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง มันจะไปรีเฟอร์หาคำสอนของพระพุทธองค์ตลอด ถ้าอย่างงี้ไง อวิชชาดับไปไหน ก็ไปหาอวิชชา เอ้ย สังขารดับไปไหน ไปหาอวิชชา ถ้าสังขารไม่ดับมัน มันจะวิ่งไปไหน วิญญาณัง
ถ้าไม่ดับก็ลง
เออ มันก็โดดออก โดดออก โดดเข้า
มันดับตั้งแต่ต้นทางแล้ว
เออ ก็ไล่มาเรื่อยๆไง ส่วนวิญญาณเราปล่อยตั้งแต่ เรา คืนสุขให้กับทุกข์ คืนใจให้กับตัณหา วิญญาณังก็ดับไปตรงนั้น ถ้ามันแค่เท่ากันหมด เราก็ไม่ได้ไปดับมัน มันไม่กระดุกกระดิกเอง วิญญาณังถึงดับ เอาวิญญาณังดับ มันก็จะเหลือสังขาร สังขารที่มองระบบนิเวศเนี่ย ระบบนิเวศเนี่ย ถ้ามันไม่พอ เหมือนเอาตรงนู้นเติมนิดว่าอันนี้เติมหน่อย ถ้าเติมงี้เติมกันทั้งชาติ ร้อยชาติก็ยังไม่จบ จนกระทั่งมันเห็นแล้ว ทุกอย่างในระบบนิเวศนี้ ลงตัว ทุกอย่างมันลงตัวหมดแล้ว กบกินยุงงูกินกบ งูใหญ่กินงูเล็กที่กิน ระบบนิเวศมาลงตัวหมดอะ ก็มาลงตัวหมด พอตรงนี้ เนี่ยพอ พอมันก็เลยไม่บอกว่า ไอ้ดอกนี้น้อยไป ดอกนี้มากไป ไอ้นั่นสี สีไม่สดใสนี่ มันเลิกไปจัดการ ทุกอันพอหมด ทุกอันเขาก็อยู่ในสถานะของเขาอย่างนั้นแหละ แต่ทั้งหมดแล้วมาทำให้เหมาะสม นะ ตรงนี้ความเข้าใจเราต้องใช้เวลาหลายวัน เฉพาะตรงก่อนจะพอเนี่ย นะ ต้องค่อยๆเก็บรายละเอียด ไม่งั้น เราจะอดไม่ได้ที่จะเป็นผู้จัดการ ไปเสียบนู่นเสียบนี่ แล้วมันก็เสียบไม่เลิกอ่ะ แต่ถ้าเราพอ แล้วเราก็จะไปมองเอ๊ะอะว่าคนอื่นทำไมไม่เห็นตามเท่าเรา ไม่จำเป็น พอเราก็เรา เราพ้นไปคนเดียว
ใช่
ใครพอคนนั้นก็พ้น ใครไม่พอก็ไปจัดใหม่ ก็แค่นั้นเอง นะ พอเข้าใจตรงนี้ เราก็จะไม่ตำหนิใคร
ใช่
มันหมดความตำหนิใครหมดเลย ไม่มีสังขาร แค่พอตัวเองก็พอ
รีบทำจะได้พ้น
นะ เห็นไหม พอในตรงนี้ตอนที่หลวงตาสอนมาเรายังคิดว่ามีความหมายแค่พอไม่ไปฟ้านู่นฟ้านี่ โอ้โห มันลึกเข้าไปขนาดนี้เลย
อืมใช่
พอตัวนี้มันลึกเข้าไปถึงกึ๋นเลยว่า
ใช่
พอสิ่ง พอกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ ไม่ไปแตะต้อง ไม่ไปดัดแปลง
อืม
ไม่ไปเสริมสร้างให้มัน เปลี่ยนแปลงไปจากสภาวะเดิม มันเป็นไงก็ให้มันอยู่อย่างนั้นแหละ พอเราพอตรงนี้เราก็พ้น แต่เสร็จแล้วใน ในกลุ่มของช่อดอกไม้หรือกระถางดอกไม้นั้น สมาชิกนั้นเขาไม่พอเขาก็ต้องแต่งใหม่ ก็เรื่องของเขา ไม่เกี่ยวกับเราแล้ว ใครพอก็พ้น ใครพอก็พ้น ใครไม่พอก็ทำงานไป นะ แจกแจงละเอียด คงได้แค่นี้
พอมันพออยู่นิดนึงก็ติดไปอีกหลายชาติ
นะ
<coughs> ไม่พอนิดนึงก็ติดไปอีกหลายชาติ
เอาก็ ก็ ก็คือก็ต้องไปพัฒนาจิตตัวเองนะ
ใช่
ทำไมถึงไม่พอมันเลยติดไปอีกหลายชาติ ที่จริงแล้วมันก็ไล่ไปไม่มีอะไรมากหรอก มันติดขันธ์ห้าก่อน นะ พอติดกันขันธ์ห้ามันก็ติดอะไร ติดตัณหา
แล้วก็ยาวไป
ติดเวทนา ไอ้สองตัวนี่แหละฝ่าจะวางมันได้ เอาข้อธรรมมีแค่นี้แหละวันนี้ แต่ให้มันพอนะ พอแต่ละคนก็ไปหาที่มองให้พอตัวเอง
แล้วแต่
แต่มันจะไม่เหมือนกันนะ ครูตุ๋ยมองว่าพอ ไอ้นกก็มองก็ไม่ ไม่ ไม่ อาจจะไม่ได้มุมเดียวกัน จะต้องไปเติมแต่งยังไงก็แล้วแต่
แล้วแต่ตัวตัวของตัวเองตัวจิต
อืม แล้วแต่ไปหามุมมองของใจตัวเองให้มันพอ
เราผ่านกันไปแล้วด้วย
แต่นี่โลก โลกนี้ที่มันวุ่นวายเนี่ย
ไม่ค่ะ
ตัวเองพอ พอไม่จริงเลยพอด้วยตัณหา แล้วดันไป ดัดจริตให้คนอื่นพอตามตัว <laughs> มันเป็นไปไม่ได้ ต้องมองว่า อย่างเงี้ยในวัดเนี่ย คนนู้นนิสัยอย่างงี้คนนี้นิสัยอย่างเงี้ยถ้าเรามองเป็นตัวตัวเป็นคนๆไปเราจะไม่พอ
อืม
แต่ถ้าเรามองทั้งหมดคนนู้นนิสัยอย่างงี้คนนี้นิสัยอย่างนี้คนนั้นทำอย่างงู้นคนนี้ทำอย่างนี้ ก็ ถ้าเรามองก็ไอ้ที่แหว่งคนนี้ ไอ้คนนู้นมันปูดขึ้นมามันก็ลงตัวมันจับทั้งหมดมาลงตัวได้หมดเป็นระบบนิเวศ
อืม
แต่เราจะให้มันกลมกล่อมทุก member เป็นไปไม่ได้
ไปไม่ได้
อืม
เห็นไหมล่ะระบบนิเวศก็เจ๊ง ระบบนิเวศต้องอาศัยการขัดแย้ง
อืม
ใช่
ที่ว่าหลวงพ่อว่าหักเหลี่ยมกันเอง
เออเหลี่ยมมันจะขบกันเอง
ประกบกันเอง
พอเหลี่ยมขบแล้วมันเป็นกับส่งกำลังได้
ใช่
สร้างบารมี
มันส่งกำลังได้อย่างฟันเฟืองเนี่ยถ้าเราไม่มีเหลี่ยมฟันเฟืองเนี่ยมันส่งกำลังต่อไม่ได้เห็นไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
เออมันส่งต่อได้เพราะเหลี่ยมนี่แหละ
ตามธรรมะก็สร้างบารมี
<laughs>
ไปสร้างก็สร้างไปก็
นะ มองให้กว้างอย่างนี้ปั๊บเราจะพอได้ง่าย
โลกเหลี่ยม
เออ เออแล้วพอเราพอแล้วใครจะเป็นไงก็แต่เขายังมีเหลี่ยมอยู่ก็ก็จะเจอคนขบเหลี่ยมก็ปล่อย
ไอเหลี่ยมเยอะก็จัดไป
เออแล้วเจอคนขบเหลี่ยมมันก็จะหมุนไปอย่างเงี้ยแต่เราเนี่ยถามมองสองสองสองเกียร์เนี่ยมันก็หมุนไปได้เออก็ทำงานได้นี่หว่า
ใช่
เออ แต่ถ้าไอ้นี้ไม่มีเหลี่ยมไอ้นี้ไม่มีเหลี่ยม มันลูดหมด
ไปต่อไม่ได้
<laughs>
หมุนตุลุยตุลุยอยู่ดิ
ก็ส่งก็เป็นแรงส่งเนาะ แรงส่ง
หมุนตุลุย
ธรรมดาค่ะ รัฐบาลก็ต้องมีฝ่ายค้าน
ถ้าเอาตัวเมตตาเป็นตัวเดินมันไม่มี
นะ ก็คือไอ้ตัวเมตตาตัวนี้ไปเค้นออกมาจากใจไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่
พอมันเมตตาตัวนี้มาจากปัญญาที่เข้าใจ
ใช่ใช่เสียสละ
พอเข้าใจแล้วเมตตามันออกมามันเลยเป็นอัตโนมัติ
เป็นอัตโนมัติ
พอเมตตา ด้วยปัญญาเดี๋ยวนี้ออกมา แต่เมตตาด้วยปัญญาจะออกมาได้ เมตตาที่เราทำกันอยู่เนี่ยต้องเดินก่อน
ใช่ค่ะ
เพื่อไปบัง
ต้อง
อะไรที่ ไม่ได้เป็นทัดท่าเป็นทาง ตรงนู้นดีตรงนี้ไม่ดีไอ้ที่เกะกะอยู่นั้นกวาดออกไปก่อน
ใช่ ใช่ค่ะ
เออ
ขยะใหญ่ๆต้องเอาออกก่อน
เออ กวาดหนามทั้งหลายออกก่อน แล้วเมตตา ที่เป็นปัญญาจะทำงาน พอเมตตาที่เป็นปัญญาจะทำงานเนี่ย มันก็ไปกันได้ แล้วมันก็สนุกหมดแล้ว เราก็มอง เฮ้ย ก็มันยังมีเหลี่ยมอยู่ มันไม่เรียบร้อย เออ ถ้ามันไม่มีเหลี่ยม ไอ้นู่นก็ไม่มีเหลี่ยม มันก็ขบกันไม่ได้ พลังงานก็ไม่เกิดอีก
ใช่ค่ะ
มันไม่ได้อะ มันต้องเป็นของมันอย่างนั้นแหละ
ได้ ใช่ใช่
แล้วก็พอถึงนั้น เออ เราพอ มาลงตัวเราพอ แค่นั้นธรรมะ ธรรมชาตินี้สวย
อืม
เราจบ ของคนอื่นมั่งก็ไปดูดิ กระถางนี้ โอ้ย คนนู้นเอาเปรียบกูอะไรก็ว่าไป ก็ไปจัดใหม่ดิ <laughs>
ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับ กลุ่มแรก
ก็ดีค่ะ
พอเข้าใจนะ
เจ้าค่ะ
อ้าว ค่อยๆแอพพลายไป
เจ้าค่ะ
นะ ตอนนี้มันจะไม่มีเรื่องกระทบกระทั่งอะไรก็ไม่มี พอมอง เออ นี่เหลี่ยมมา คราวนี้ก็ต้องหมุนไป เออ มัน มันก็แค่นั้นแหละ มันก็อยู่ด้วยกัน นะ ก็ดีกว่าที่ไหน ดีกว่าข้างนอก ในเมืองยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ ถามว่า ไอ้การ ที่มองอย่างนี้มองสบายๆอย่างเงี้ย เราติดขัดเดือดร้อนอะไรไหม ไม่มีเลย เพราะจริงๆแล้วเครื่องดำรงอยู่ของเราคือปัจจัยสี่ เราไม่ขาด ไม่ขาดเราก็ไปได้ แต่ที่มัน ทำให้เราติดขัดก็คือความไม่พอของเรานั่นนะ มีไอ้นู่นเพิ่มอีกนิดนะ มีไอ้นี่เพิ่มอีกหน่อย แต่ณปัจจุบันเนี่ยมันไปได้อยู่แล้ว อยู่ให้สบายเถอะ หมดนะ อ้าว ใครมีอะไรจะถาม?